กองทัพบกเผยเหตุการณ์เศร้าโศกพลทหารผู้หนึ่ง ถูกพบผูกคอเสียชีวิตในห้องน้ำของห้องขังกองรักษาการจังหวัดพิษณุโลก แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้าย ในวันที่ 12 พฤศจิกายนพลตรีวินไทย สุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพลทหารราเชน สงวนนามสกุล ทหารกองประจำการผลัด 2 68 ซึ่งเป็นหน่วยสังกัดหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และอยู่ในช่วงฝึกหลักสูตรทหารใหม่ ณ กรมรบพิเศษที่ 4 จังหวัดพิษณุโลก แต่ที่น่าสนใจคือ การตายของพลทหารราเชนมีประวัติการรักษาอาการทางจิตเวชจากโรงพยาบาลสวนปรุงจังหวัดเชียงใหม่ และยังมีประวัติการใช้สารเสพติดก่อนจะเข้ารับราชการในทหารกองประจำการหน่วยได้ดูแลและส่งต่อประวัติการรักษาอาการจิตเวชไปยังโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศมหารามหาราชในวันที่ 4 พฤศจิกายน 68 และ 10 พฤศจิกายน 68 แต่ทำไมถึงเกิดเหตุ วันที่ 11 พฤศจิกายน 68 พลทหารราเชนได้ขออนุญาตเข้าห้องน้ำแต่ใช้เวลานานผิดปกติจึงถูกตรวจสอบ และพบว่าได้ผูกคอเสียชีวิต ในห้องน้ำหน่วยได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และโรงพยาบาลวังทอง เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมาย และแจ้งครอบครัวของผู้เสียชีวิตทราบ ข้อสังเกต หน่วยต้นสังกัดกำลังสอบสวน รายละเอียดเพื่อค้นหาสาเหตุ และปัจจัยที่เกี่ยวข้อง หากพบปัญหาที่ไม่เหมาะสม จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด กองทัพบกแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต และยืนยันว่าจะดูแลและช่วยเหลือครอบครัวในทุกด้านตามนโยบายที่กำหนดไว้